กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมซอนอยู่แล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอยู่แล้วนะครับ map ชื่อว่า Home Alone นะครับผม ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยครับ อะไรอ่ะ ฮะ มีออฟฟิศตำรวจแต่พวกนี้มันใช้ Robux นะครับ ขอไปด้วยคนสิ เฮ้ยผี เดี๋ยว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 เอาใหม่ บัฟบัฟบัฟเกมมาครับ ผมว่าเกมบัสอ่ะ เฮ้ย ออกก่อน ไม่ อย่าเพิ่ง โทษทีนะเพื่อนฉันไปละ ไม่เชิญ ไม่เชิญ โอ้ ดูท่าทาง มีให้ซื้อด้วย แต่ที่เนี่ย ผมไม่มี Robux ครับ Robux มันหายแล้ว ฮะ มีฟรีด้วยเหรอ ฟรีคืออะไรอืม ระบบมันมีปัญหานะครับท่านผู้ชม Home Alone มี jump scare ไหม flashlight โอ้ มุมอันนี้นะครับผม อะไรอะ First person นะครับผม มุมนี้ไม่ค่อยชอบเลยอะเปิดไฟได้ เขาบอกว่าให้เราไปดู ดูข่าวเหรอ เห็นเขาบอกว่ามีข่าว ผมเปิดไฟฉายเลย แล้วข่าวใช่ไหมเนี่ย ฉันน่ากลัวจริงๆเลยนะครับ ผมนึกว่าผมกำลังดูหนัง เดอะลินซะอีก ไอเดอะลิน ไอที่มันจะโผล่มาจากทีวี แล้วก็แห่ใส่เรา แล้วก็ jump scare หวังว่ามันจะไม่มี jump scare นะครับ ดูทีวี เวลา อ่า เพื่อน เราเหลือสองคนแล้ว เบลออกมา หืม หืม อะไรอะผมตกใจหมด โอ้โห
A serial killer who was caught leaving the forest has escaped from jail. This man was last seen heading for a local neighborhood. If you see anything suspicious, report it immediately.
อ๋อฆาตกรอุ้ย ฮะ ฮะ ท่านผู้ชม เมื่อกี้มีใครเห็น เหมือนผมใช่ไหม ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เอ้ยตายแล้ว เฮ้ย ใครมันทำอะไรเพื่อน แย่ละสิทีนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ I'm going to bar อืมฮึ เขาบอกให้เราลงไปข้างล่าง อืม เราต้องเปิดไฟฉายนะครับมันมืด เพื่อนทำไมนายไม่เปิดไฟฉายอ่ะ อุ้ย อ๋อไม้นะครับท่านผู้ชม อุ้ยตกใจหมด สวย หยิบไม้กวาด เอาไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ยตก ตกใจหมด เออเอ้าหม้อแปลงเหรอ อย่า อย่านะอย่าฉลับนะ สวยเพื่อน ฉันจะช่วย เหลืออีกหนึ่งอยู่ข้างบน อ๋อไม่ใช่อ๋อใช่ อะไรของผมเนี่ย แล้วเราอยู่คนเดียวมันจะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย มีอาวุธไหมเนี่ยเนี้ยถ้ามีปืนก็ดี I'm not อะไรอะ Special Killer on bomb but เขาบอกให้เราไปเก็บกระเป๋าเหรอ อืมโอเค อืม อย่าโหมามาให้ แต่ก็มามาเฮ้ยฉันอ่อยเบ๊ น่ากลัวมากอือ โอ้ยผมตกใจหมดผมนึกว่าอะไร ออกไปข้างนอก ให้ตาย ไม่ไม่อย่าอย่ามานะ แล้ว บ้านเรา บ้านเราอยู่ในป่าคิดดู อุ้ยตกใจหมด Go back เข้าไปข้างในกันเถอะเพื่อนนายเข้าก่อนเลยฉันจะดูให้ แล้วไงต่อครับ น่า โทรศัพท์ว่าละ นั่นเสียงอะไรนะ ลองไปเช็คดูซิเดี๋ยวฉันเช็คเองเพื่อน ขอให้เป็นตำรวจเถอะ ตำรวจเหรอ ฮัลโหล I can see you ฉันเห็นคุณ What คุณเป็นใคร คุณเป็นใครคุณต้องการอะไร
You should be more careful next time you go outside.
Because we next time you go outside.
You didn't even lock the doors.
เออ เสียงโคตรน่ากลัวมากเลยครับท่านผู้ชม สวยแล้วไงเรา มันบอกให้เราอะไรนะ เฮ้ย ตายแล้วไงผม ดูรอบ สวย เอา ขึ้นไปข้างบน ข้างบนมีอะไรอ่ะ อ๋อไม้เออว่ะ ไปเลยเพื่อน เราต้องป้องกัน อย่าเข้ามานะเฮ้ย เข้ามาฉันจะเอา เราจะรอดยังไงอ่ะ โอ้โห เด็ด โคตรสุดยอด เจ๋งเลย มันไม่เข้า เหมือนจะไม่สามารถเข้ามาได้ แล้วเราอยู่คนเดียว เฮ้ย น่ากลัวอยู่ เฮ้ย สวยเพื่อนสวยสวย เพื่อนนายปิดหน้าต่างตรงนู้นฉันปิดตรงนี้เอง สวย เพื่อนเร็วๆ เดี๋ยวฉันจะส่งไฟฉายให้นะนะ แล้วเราอยู่คนเดียวเราจะรอดไหม วินโดว์ Time to bed ได้เวลานอนแล้ว ไม่น่าจะรอด เออ Night สอง Home Alone อยู่ข้างนอกไหมนะ ขอความช่วยเหลือ อย่านะ อย่านะ What? เอ้ย โอ้ ให้ตายเพื่อนเราต้องทำอะไรสัก อืม น่ากลัว อืม เขาบอกให้เราทำความสะอาด ไม่ใช่ พูดผิดนะครับ เขาบอกให้เราอาล้างจาน เสร็จแล้วไงบอก เรียบร้อย อืม ปลอดภัยแล้ว ส่งกินโซ นี่แหละครับ พิซซ่าซากูดนั่นไงว่าละ ขอโทรหาพิซซ่าได้เลยครับ เดี๋ยวผมโทรเอง ขอแค่อย่าเป็นไอ้ไอ้ฆาตกรเลย ขออย่าให้เป็นฆาตกร ไม่รับสายด้วย
Thanks for calling out. Lost Place Pizza. What can I get started for you?
อืม อือหือ ขอพิซซ่า สอนทานนะครับ
Okay. Uh, anything else?
อืม แล้ว ไงต่อ
We'll be there soon.
ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เราน่าจะปลอดภัยละ เพราะว่าอาจจะมีคนมา อาจจะมีคนมาช่วยเราก็ได้พิซซ่า แล้วไงต่อ รอพิซซ่า ผมว่านะ ผมว่าเป็นฆาตกรนะ เอาแล้ว ไม่นะ แบบนี้น่ากลัว ไม่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย กลัวจริงๆเลยนะเนี่ย ถึงแม้ว่าขนาดผมเล่นเกม Tower อ่านั่นไง เฮ้ย ไม่มี มันควรจะออกไปอยู่หรอ เอาไหม อย่านะ กลัว เฮ้ย มันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย เพื่อนรอด้วย อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ เอาเพื่อน เฮ้ย ตอนนี้มีทางไป เฮ้ย เออ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเจสันหรือเปล่า อ๋อ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ไม่ชอบเลย ไม่ แบบนี้น่ากลัว กลับ อ๋อไล่ โอเค หวังว่า หวังว่าไฟนี้น่าจะเปิดได้แล้วล่ะ ป่ะ เรารีบกลับกันเถอะ เพราะว่าพิซซ่าคน คนมาส่งแล้วล่ะ ป่ะ กลับ ก็คนกลับไปที่บ้าน อย่าตามมานะ เฮ้ย เพื่อนหาย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนหาย เพื่อนหายไปไหน ไม่อยู่แล้วกลับดีกว่า เพื่อนขอโชคดีนะอยู่ในนั้น อยู่จะกลับก่อน เอาแล้วไงอยู่คนเดียวแล้วไงผม ความมาเยือนนะครับ อย่านะ เฮ้ยมาแล้ว โอเจนมีคนโทรศัพท์มาหาเรา ฟันดีกว่า ครับฮัลโหล Who is that คุณคือใคร ฮัลโหลนั่นใครอ่ะ สักไม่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 ใช่
Could you please come outside so we can talk?
No huh Sure do you
How far to the near the door?
โอ้นั่นอย่าว่าละเฮ้ยเดี๋ยวเสียงแบบนี้ ไม่จะไป ไม่ เราควรอยู่ในบ้าน เราไม่ควรไป ไม่ไม่ควรไป ไม่เราไม่ควรจะไป ไม่ เราไม่ควรจะไปด้วยซ้ำไปแล้วมันหลอดนั่นไงว่าละ เพื่อนอย่าไปขับรถหนีกันเถอะ เพื่อนอย่าไป มันไม่มีวิธีล่าเพื่อนเลยเหรอ โอ้ยน่ากลัวเว้ย <coughs> ถ้ามันมีแบบเรารีบเอาพิซซ่าแล้วเรารีบวิ่งเข้าบ้านน่าจะทันอยู่นะ โอเค ก่อนนานเออมันมาแล้วเฮ้ยเพื่อนวิ่งฉันบอกแล้วไงว่าอย่าออกมาฉันบอกแล้วว่าอย่าออกมาโอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาเออ เออฉันบอกแล้วไงว่าอย่าออกไปปะโถ อย่างนี้ ควรกลับเข้ามา เอาละปะเอ้ยจะ เอาประตูไม่ได้ล็อกด้วย อ้าวเอ็ดดีแล้วไงผม เอาไม้ด้วยโอ้ย โอ้ยเดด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  เดดสมอดี้เนี่ยวันนี้ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเปิดออกไปดีนะเนี่ยเราวิ่งกลับมานะผมก็ว่าอยู่ ถ้าไปเราตาย อือน่ากลัว โอเค อยู่ในนี้ เราควรน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ ขอให้ถึงเช้า คืนที่สาม โอ้ย นี่มันคืนที่สามแล้วนะเนี่ย โถเพื่อน เรามาไกลมากพอแล้วนะเนี่ย โอ้โห คิดเหมือนกันใช่ไหมครับท่านผู้ชมไม่รอด แล้วไม่ออกไป Put out again คืออะไรอ่ะ Sound like the news on ที วี นั่นไงว่าละ มา นั่น และหันหลังดูเพื่อนนายดูฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวฉันดูฝั่งนี้ คืนที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่แน่ใจว่า ผมจะรอดหรือเปล่า และก็เพื่อนของผมด้วย ขอให้รอดก็พอสาธุ
There's a serial killer will be breaking into the house very soon.
ดูทีวี
Find a place to hide immediately.
ตายแล้วไง เขาบอกให้เราซ่อน เฮ้ย เสียงนี่น่ากลัว เสียงนี้น่ากลัว เสียงนี้น่า เออ เอ้า you dead ผมตายแล้วครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ สุดท้ายก็ไม่รอดครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายผมกับเพื่อนก็ไม่รอดครับ โถ่เอ้ย ผมนึกว่าจะรอดแล้วอ่ะ เจ๊เลยผม โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับผม อู้